คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าพูดถึงอากาศช่วงนี้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยรวมถึงวันนี้ด้วยอากาศร้อนจัดเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องพึงระวังก็คือการเกิดภาวะลมแดดหรือว่า heat stroke นะครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงก็คือผู้สูงอายุเด็กเล็กแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับรวมถึงคนที่อาจจะต้องทำงานอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานๆก็มีคำแนะนำนะครับมาจากทางกระทรวงสาธารณสุขถึงการดูแลสุขภาพในช่วงนี้นะครับ ก็ทางคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านบอกว่าประเทศไทยตอนนี้นะครับกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนเราเรียกว่าณขณะนี้ภาวะณขณะนี้นะครับก็คือ Monster Heat Wave ก็ลักษณะแบบนี้เนี่ยเจอกันหลายประเทศโดยเฉพาะในเอเชียนะครับซึ่งอุณหภูมิจะเฉลี่ยเกิน 40 องศาเกือบทุกจังหวัด จึงอาจทำให้เกิดภาวะก็คือโรคลมแดดได้ง่ายโดยข้อพึงระวังนะครับลมแดดก็คือ heat stroke ความจริงเนี่ย heat stroke เนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกคนนะครับคนแข็งแรงเนี่ยก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าต้องทำงานอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานาน
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้นะครับทางคุณหมอโอภาสเนี่ยแนะนำว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนงดใส่สีดำหรือว่าสีทึบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอาการวิงเวียนอ่อนเพลียอันนี้เนี่ยให้รีบเข้าร่มทันทีแล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆเพื่อระบายความร้อนในร่างกายแล้วก็ให้สังเกตอาการนะครับอาการที่ว่าเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าท่านอยู่กลางแจ้งอากาศร้อนจัดแล้วเหงื่อเนี่ยมันไม่ออกสังเกตได้เลยนะครับว่าอาการนั้นแหละร่างกายท่านผิดปกติแล้วนะครับ
ค่ะ
โดยเฉลี่ยอุณหภูมิ เกิน 40 องศาเซลเซียสเกือบทุกจังหวัด และก็ในหลายจังหวัดโดยเฉพาะทางแถบตั้งแต่ภาคกลางขึ้นไปนะครับ ก็ต้องคอยระมัดระวังโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเด็กเล็ก กลุ่มที่มีโรคประจำตัว จะมีโอกาสเกิดโรคลมแดดหรือ heat stroke เนี่ยได้มากกว่ากลุ่มอื่นๆ แต่กลุ่มหนึ่งที่เราจะต้องไม่ละเลยนะครับ คนที่มีสุขภาพแข็งแรง นะถ้าอยู่ในที่กลางแจ้งเป็นเวลานานๆ โดยที่ไม่มีการระมัดระวังหรือเตรียมตัวก็มีโอกาสเกิดโรค heat stroke ได้อย่างง่ายดายนะครับ
ส่วนเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานะครับเวียดนามเนี่ยก็อากาศร้อนจัดเช่นเดียวกันที่เวียดนามเนี่ยอากาศร้อนจัดเป็นประวัติการเลยนะครับโดยวันที่ร้อนอบอ้าวทำสถิติสูงสุดก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมาอุณหภูมิเฉลี่ยสูงถึง 44.1 องศานะครับจนทำให้ทางการเนี่ยต้องออกมาประกาศเตือนประชาชนให้อยู่แต่ในที่ร่ม ส่วนพื้นที่ที่มีการวัดอุณหภูมิในอาคารสูงที่สุดนะครับอยู่ที่จังหวัดทันฮวาทางภาคเหนือที่นั่นนะครับวัดอุณหภูมิได้สูงถึง 43.4 องศาทำลายสถิติไปเมื่อปี 62 นะครับ โดยทางด้านนักวิทยาศาสตร์เองก็ชี้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับสภาพอากาศที่ร้อนจัดเช่นนี้เนี่ยเป็นผลโดยตรงมาจากปัญหาโลกร้อนซึ่งส่งผลกระทบต่อหลายประเทศในแถบเอเชียในเวลานี้รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ
ฟังแบบนี้แล้วก็น่าตกใจนะคะคุณผู้ชมเรื่องของภาวะโลกร้อนเนี่ยทำให้บรรยากาศหลาย ๆ ประเทศเนี่ยมันค่อนข้างร้อนไม่อยากจะคิดเลยว่าอีก10 ปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไงมันจะร้อนกว่านี้หรือเปล่า
ครับ